นัดคะ นัดช่วยตักอาหารให้พิงค์หน่อยสิ พิงค์ตักไม่ถึงอ่ะ
อ๋อ ได้สิ นี่นะ พิงกินเยอะๆเลยนะ นัดจำได้ว่าพิงชอบกินกุ้งนี่
ขอบคุณค่ะ นัดนี่ยังน่ารักเหมือนเดิมเลยนะคะ
อ๋อ ครับ
นัดครับ พิงรู้สึกหนาวจังเลยค่ะ ที่ร้านนี่เขาเปิดแอร์เย็นเย็น พิงขอยืมเสื้อกันหนาวนะใส่หน่อยสิ พิงลืมเอาเสื้อกันหนาวมาด้วยอ่ะ
เออ นัดว่านัดไปลดแอร์ให้ดีกว่านะ
เออ ไม่ต้องหรอกนะ เดี๋ยวคนอื่นๆเขาก็ร้อนหมดอะสิ คงเป็นเพ่อพิงค์ รู้สึกไม่ค่อยสบายอะ ก็เลยรู้สึกหนาวๆไปเอง ถ้าพิงค์จะขอยืมเสื้อกันหนาวนะใส่ เอิญคงไม่ถือสาใช่ไหมจ๊ะ
ไม่หรอก เอิญไม่ถือ นัด นัดรีบเอาเสื้อกันหนาวให้พิงค์สิ เดี๋ยวก็หนาวตายกันพอดี เดี๋ยวเอิญขอตัวไปรับโทรศัพท์ก่อนนะ
เฮ้ยนัท ไม่มีผู้หญิงคนไหนเขาทนกับการกระทำแบบนี้ของมึงได้หรอกนะ ถ้าไม่ใช่เพราะว่า เขาหมดรักมึง
จริงๆ ผมก็รู้สึกได้ว่า เอิญเขาเปลี่ยนไปจากเมื่อก่อนเยอะมาก
เอิญ นี่เอิญได้เลื่อนตำแหน่งทำไมนัดไม่เห็นรู้เรื่องเลยล่ะ
เอิญก็แค่เลื่อนตำแหน่งเอง มันเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆอ่ะ ไม่ได้สำคัญอะไรสักหน่อย อ๋อ แล้วคืนนี้เอิญไปกินข้าวกับเพื่อนนะ กลับดึกหน่อย นัดไม่ต้องรอ
เอิญเอิญ เอิญ เดี๋ยวก่อนสิเอิญ เอิญ
นัดวันนี้ที่ทำงานประชุมเครียดมากเลย เจ้านายก็สั่งงานเยอะเยอะเพื่อนร่วมงานก็เรื่องมาก เออเหนื่อยจังเลยอะ
โอ้ย ตั้งแต่เอิญกลับมาเอิญยังพูดไม่หยุดเลยนะ เรื่องเล็กๆน้อยๆในที่ทำงานของเอิญเอิญจะมาเล่าให้นัทฟังทำไม นัทรำคาญ เอิญ อาทิตย์หน้าเป็นวันเกิดของแม่ผม เรากลับไปฉลองวันเกิดให้แม่ของผมกันดีไหม
อาทิตย์หน้าเหรอ งานเอิญเยอะมากเลยอะคงไม่ได้ไป นัดไปคนเดียวแล้วกันนะ นัดคะ เอิญซื้อของขวัญวันเกิดของแม่นัดมาหลายอย่างเลยนะ หยุดสุดสัปดาห์นี้เราไปเยี่ยมแม่นัดกันไหม
ขอบคุณนะเอิญ แต่นัดว่านัดเอากลับไปให้แม่คนเดียวดีกว่านะ นัดยังไม่อยากให้พ่อแม่ของนัดรู้ ว่านัดมีแฟน ฮัลโหลครับพิงค์
นัทคะ พิงไม่สบาย นัทพาพิงไปหาหมอหน่อยได้ไหม
เอ่อ งั้น นัดเรียกรถพยาบาลให้พิงค์นะ
อย่าบอกนะว่าเอิญไม่ให้นัทออกมา เอิญต้องโกรธพิงแน่ๆเลย พิงอธิบายให้เอิญฟังได้นะนัท
อ่า คือ
เอิญไม่โกรธเรื่องไร้สาระแบบนั้นหรอกนะ คนเลิกกันแล้ว ก็เป็นเพื่อนกันได้ดีเนาะ
อ๋อ
แต่เมื่อก่อน เรื่องแบบนี้ เอิญไม่เคยยอมนัดเลย
ค่อยๆนะ นี่เอิญทำอะไรของเอิญเนี่ย นัทก็แค่จะไปส่งพิงค์ ทางไปบ้านของพิงค์มันก็เป็นทางผ่านของบ้านเราอยู่แล้ว
ทางผ่านแล้วไงนัดเลิกกับพิงไปนานแล้วนะ
เลิกกันแล้วมันยังไง เลิกกันแล้วเป็นเพื่อนกันไม่ได้หรือยังไง เอออย่าไปงี่เง่ากับนัทไปหน่อยเลยนะ
โอ๊ยนัท พิงเจ็บขาไม่ไหวแล้วว่า นัทพาพิงกลับบ้านนะ
ครับ อยากเรื่องมากดีนัก ก็หารถกลับบ้านไปเองคนเดียวเลย
มัน
ค่อยๆนะครับ
นัด
ทุกคนครับงั้นเดี๋ยวผมขอไปดูเอิญก่อนนะครับ
ค่ะ ไว้เอิญเคลียร์งานเสร็จ เอิญจะรีบไปหาเลยนะคะ ค่ะได้ค่ะ
นี่ คุณคุยกับใครอ่ะ พูดจาค้าขาดูมีความสุขกันจังเลยนะ เอิญแอบมีคนอื่นใช่ไหม
พ่อคะ พอดีเอิญต้องไปทำงานต่อไว้เอิญว่างเอิญจะรีบโทรกลับนะคะ นัด นัดอย่าคิดสิว่าคนอื่นเขาจะมีนิสัยเลวๆเหมือนนัดอะ
เอิญ ครั้งนี้ ถือว่านัดเข้าใจผิดนะนัดขอโทษ แต่นัดขอถามอะไรเนี่ยเถอะ นี่เอิญจะไม่สนใจนัดไม่แคร์นัดบ้างเลยเหรอ ทั้งทั้งที่เห็นว่านัดอยู่กับพิงค์อะ
ก็นี่เป็นสิ่งที่นัดต้องการไม่ใช่เหรอ
แล้ว เอิญยังรักนัดอยู่ไหมอะ
นัดถามแบบนี้มันหมายความว่ายังไง ในเมื่อนัด เป็นคนทำลายความรักของเอิญที่มีให้นัดเอง นัดจะเอาอะไรอีก
เออ คือ คือเอิญ
นัด เราเลิกกันเถอะ น่าแปลกที่ตอนเราหมดรักแล้วเขาถึงจะมาเห็นคุณค่าของเรา